สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะจะมาพูดในเรื่องของการประทับใจนะคะในการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะกรีนออยล์น้ำมันเขียวค่ะใช้ดีมากๆค่ะตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันมีส่วนเป็นยาเย็นนะคะดับพิษร้อนมีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะอย่างเช่นเสลดพังพอนตัวเมียอย่างเนี้ยนะคะแล้วก็การบูรพิมเสนเกศสะระแนนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็น้ำมันอบเชยน้ำมันลาเวนเดอร์น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะตรงนี้มันไม้จันหอมนะคะตรงนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะประทับใจในเรื่องอะไรบ้างนะคะเช่นวันก่อนยุงกัดนะคะก็เอาทาไปแต้มนะคะโอ้โหปุ่มแดงๆก็จะหายแล้วก็ไม่คันด้วยนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็เวลาเราผ่อนคลายเวลาเราเมื่อยล้าจากการทำงานนะคะเราเอาน้ำมันเขียวเนี้ยค่ะมานวดนะคะตามคอเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ปวดไหล่ปวดไหล่นะคะทาได้หมดเลยนะคะนอกจากนี้นะคะเวลาเราวิงเวียนศีรษะหน้ามืดจะเป็นลมอะค่ะนะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถนะคะเอาน้ำมันเขียวเนี่ยค่ะมาเทใส่ฝ่ามือนะคะ1 ถึง 2 3หยดนะคะจะทำให้โอ้โหตรงนี้ค่ะจะทำให้เราหายใจโล่งนะคะ โอ้โหโล่งมากๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะ สูดเข้าไปลึกๆให้ถึงปอดนะคะเพื่อนำพาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายทำให้เรา ไม่ป่วยนะไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ กลิ่นก็หอมหอมนะคะอยากให้ทุกคนนะคะพกพาติดตัวไว้นะคะตรงนี้ค่ะเพราะว่าน้ำมันออยล์1ขวดเนี้ยค่ะใช้ได้นะคะตรงนี้ค่ะซื้อฝากติดตัวซื้อฝาก พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนที่เรารักนะคะไว้ในกระเป๋านะคะไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือเนี่ยค่ะใช้ได้ตลอดนะคะตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า